คริสต์ออนทัวร์พาเที่ยวคริสต์มิติใหม่ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่วัดพระแม่มหาการุณจังหวัดนนทบุรีครับบราเดอร์อู
ครับผมใช่ครับ
เรามาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้เรามาร่วมงานฉลองครบรอบ 50 ปีครับคณะธรรมทูตปีเมที่ทำงานในประเทศไทยครับผม
ครับ ครับโอ้โห50 ปีแล้ว
ครับผม
นะครับคณะธรรมทูตปีเมก็มีที่มาจากประเทศอิตาลีนะครับเป็นจริงๆก็เป็นเริ่มต้นมาจากพระสงฆ์พื้นเมืองของชาวมิลานนะครับมาเป็นธรรมทูตนะครับแล้วก็เข้ามาทำงานในเมืองไทยครบ
ครับ
50 ปีแล้วนะครับซึ่งวัดหนึ่งที่ธรรมทูตปีเมได้มาทำงานอยู่นะครับในเขตอัครสังฆมณฑลกรุงเทพก็คือ
ครับผม วัดพระแม่มหาการุณปากเกร็ดนนทบุรีนั่นเองครับ
แห่งนี้นั่นเองนะครับซึ่งผมเองก็เป็นลูกวัดวัดนี้นะครับเป็นสัตบุรุษวัดนี้ที่ส่งเข้าบ้านเนนนะครับก็วันนี้บรรยากาศก็มีความคึกคักนะครับ
ครับพระสงฆ์จำนวนมากนะครับที่เดินทางมาที่นี่ครับมาร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณในวันนี้
ใช่ ครับเกือบเป็นร้อยองค์เลยนะครับวัน
ครับ ครับผม
ร้อยองค์เลยนะครับวันนี้
นี้แล้วก็มีพระสังฆราชที่ให้เกียรติมา
ใช่ครับ
ร่วมพิธีกับเรานี่5 องค์ทีเดียวนะครับโดยมีพระคุณเจ้าพระคาร์ดินัลฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์โกวิทวานิชเป็นประธาน
ครับผม 5 องค์ เป็นประธานในพิธี
นะครับวันนี้ก็อุ่นหนาฝาคั่งนะครับพี่น้องก็หลายร้อยคนทีเดียวมาร่วมยินดีกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศสักเล็กน้อยกันก่อนครับ สวัสดีครับป้าหมู
สวัสดีค่ะ
นะครับ
น้องนาวบันเดอร์นาวยังเป็นน้องนาวของป้านะ
<laughs> ครับยินดีเสมอครับคิดถึงในคำภาวนาเสมอนะครับ
ค่ะไม่เจอกันเลยเนาะ
ใช่8 ปีแล้วนะครับ
ปีแล้วมาที่นี่เนาะแต่ก่อนเราร้องเพลงด้วยกันนะ
ครับวันนี้ก็เป็น ใช่เลยวันนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะ 50 ปีคณะธรรมทูตปีเมในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับป้าหมูเองก็อยู่ที่วัดนี้มากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่เริ่ม
ตั้งแต่เริ่มเลยนี่ก็วัดนี้ก็จะ50 ปีเหมือนกัน
แต่ก่อนใช่ค่ะแต่ก่อนเริ่มก็ไม่มาเป็นประจำแต่ตอนหลังป้าย้ายมาอยู่ที่เมืองทอง
ครับ อ๋อ
ก็มาที่นี่35 ปีละ
โอ้ครับ
แล้วก็มาช่วยวัดแล้วก็
นานพอสมควรเลยมา
มาเป็นสภาภิบาลเป็นนักขับร้องแต่ตอนหลังรู้สึกว่าแก่ละก็เลยออกจากนักขับร้องแล้วไม่ไหว
ใช่ ใช่ใช่ อันนี้ไปเป็นพิธีกร
อะไร
<laughs> กิตติมศักดิ์ละ
ก็เป็น ก็ยังทำงานสภาภิบาลแล้วก็ช่วยพ่ออะไรตาอะไรค่ะ
อืม ช่วยกัน นะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างบรรยากาศมีพี่น้องสัตบุรุษจากหลายที่เนาะที่วัดนี้ด้วยแล้วก็หลายที่มีคุณพ่อมาร่วมโอ้โหเป็นร้อยไหมเยอะมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้เยอะเยอะ แค่เห็นคุณพ่อมาก็ ตื่นเต้นยินดีแล้วก็ตื้นตันใจว่าดูสิเขาอยู่ที่ไหนก็ที่ไหนก็ไม่รู้เขาก็ยังมารับใช้พระแล้วก็สามารถที่จะมารวมกันไม่รู้ภาษาอะไรกันบ้าง
ครับ ครับ ครับ
เมื่อเช้าป้าเจอก็อ่ะเอ๊ะคนนี้พูดภาษาอังกฤษดีไหมเอ๊ะคนนี้พูดอะไรอ่ะบางคนเขาก็อย่างเช่นผิวดำเนี่ย
อืมอืม
ส่วนใหญ่จะพูดภาษาอังกฤษ
อาครับผม
โอ้เห็นเขาลงรถมาก็ปลื้มมากเลย
โอ้โฮเยอะมาก
แล้วก็เราเตรียมงานมาเนี่ยนะคะก็นานพอสมควร
ครับ ครับ ครับ
อะไรที่จริงมันเวลางานใหญ่ๆอ่ะ
ครับ
มันอดไม่ได้ที่จะมีตรงนั้นหลุดตรงนี้หลุด
อาแน่นอนธรรมชาติธรรมชาติ
ใช่นะคะเพราะว่า เราคนเยอะคนที่ทำงานแต่ว่าทุกคนก็
ครับ อืม
อาจจะพูดว่าอะไรฮะมีน้ำใจดี
ใช่
ที่จะช่วยคนนั้นนี่แผนกนี้นี้นี้ทุกคนเหนื่อย
ครับ ใช่แต่ก็ช่วยเหลือกันร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ก็เหนื่อย ช่วย ค่ะร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแต่ส่วนใหญ่เนี่ยการตกแต่งวัดเห็นไหมฮะสวยมากและอันนี้
ครับ อา
เพิ่
ครับ
งติด
เพิ่งเสก
ใช่เพิ่งเสก่ไปนี่ด้วยสองข้าง
ใช นะครับเออ
คือคุณพ่อเจ้าวัดเนี่ย ช่างทำ
ครับ <chuckles>
ช่างทำเป็นแม่บ้านของวัดทำนู่นทำถูกค่ะทำนู่นทำนี่
มีความคิดสร้างสรรค์ เนี่ย
วัดเราก็สวยงาม
สวยงามมากขึ้น
ค่ะใช่ค่ะ
เออ นะครับมีชีวิตชีวา
สวยงามใช่ถึงบอกว่าวันนี้ปลื้มปิติ
นะครับ ครับผม
มากเลยว่าอุ้ยตายแล้ว
ครับ
ครับก็วันนี้นะครับก็มีโอกาสได้มาร่วมฉลอง 50 ปีคณะธรรมทูตปีเมนะครับที่วัด
พระแม่มหาการุณ
พระแม่มหาการุณนะครับ
อืม
ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาที่นี่นะครับก็มีความรู้สึก
ครับผม
ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาสัมผัสกับ ชุมชนความเชื่อที่นี่นะครับก็ได้เห็นสัตบุรุษมาร่วมกันมาร่วมฉลอง คณะธรรมทูตปีเมนะครับในวันนี้นะครับก็ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อนะครับแล้วก็ความอบอุ่นนะครับของ สมาชิกสัตบุรุษที่นี่ครับที่มีความศรัทธานะครับที่มีความเชื่อนะครับ
แล้วเป็นครั้งแรกที่ได้มาที่นี่ใช่ไหมครับ
เป็นครั้งแรกที่ได้มาที่นี่ครับ
แล้ว อย่างที่เห็นว่าวันนี้มีพระสงฆ์มาเยอะไหมครับ
อ๋อ มีพระสงฆ์มาเยอะมากครับเยอะกว่าฉลองวัดทั่วๆไปนะครับเท่าที่ผมเคยเจอนะครับก็
อืม ครับผมแต่ว่าพระสงฆ์ส่วนใหญ่ที่มาก็เป็นส่วนใหญ่เป็นสมาชิกในคณะธรรมทูตปีเม
ใช่ใช่ครับ
ที่ทำงานในประเทศไทยด้วยแล้วก็ที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีในโอกาสนี้ด้วย
ใช่
ครับและนี่เป็นภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับภายในพิธีบูชาขอบพระคุณฉลองครบรอบ
50 ปี
50 ปี
คณะธรรมทูตปีเมที่ทำงานในประเทศไทย
ครับผมวันนี้ก็มีความคึกคักนะครับมีความอบอุ่นแล้วก็ทำให้เราเห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะของ
ครับผม อบอุ่น เดียวกันครับ
ผู้ที่จัดเตรียมงานด้วยแล้วก็พี่น้องสัตบุรุษที่มาร่วมกันวันนี้อุ่นหนาฝาคั่งทีเดียวนะครับถามความรู้สึกบราเดอร์อูหน่อยวันนี้เป็นยังไงบ้างมาที่นี่ครั้งแรกไหม
ครับผม วัดนี้ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย
ครับผมเป็นลูกวัดรังสิตก็จริงในเขต2ด้วยกันใช่ครับแต่ว่าก็ไม่เคยมาที่วัดแห่งนี้
รังสิต ใกล้ๆแต่ไม่เคยมา อันนี้ครั้งแรก
เป็นครั้งแรกครับได้มาโอกาส
เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าวันนี้สภาพแวดล้อมบรรยากาศร่มรื่น
อืม
ครับแล้วพอได้มาร่วมงานที่เป็นพิธีใหญ่ครั้งนี้
ครับ
ก็เห็นถึงความเป็นหมู่คณะของคณะสงฆ์
อืม
ที่มาจากเดินทางทั้งจากต่างประเทศและก็ในประเทศที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้
ใช่ ใช่ใช่
ครับแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของคณะธรรมทูตไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนแต่ว่าเป็นพิเศษธรรมทูตที่ทำงานในประเทศไทย
ครับ
ทำให้เห็นว่าพระเป็นเจ้าก็ยังดูแลยังคง ส่งบรรดาธรรมทูตจากต่างประเทศมาช่วยเหลือทำงานช่วยเหลือพระศาสนาจักรทำงานในประเทศไทยเสมอมาครับก็เป็นบรรยากาศความชื่นชมยินดีครับ
ครับ อืม ครับ
รู้สึกประทับใจงานวันนี้มาก
ดีมากเลยถ้ามีโอกาสก็เชิญชวนมาที่วัดนี้อีกนะครับโอเค
ครับผม ครับผม
เป็นโอกาสพิเศษจริงๆครับที่ได้กลับไปวัดต้นสังกัดตัวเองก็คือวัดพระแม่มหาการุณนนทบุรีนะครับแม้ว่าผมไม่ได้โต มาตั้งแต่เด็กที่วัดแห่งนี้แต่ก็ได้เข้ามา ที่วัดเนี่ยตอนที่ทำงานแล้วก็ได้สัมผัสถึงการต้อนรับที่อบอุ่นตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยมาจนถึงปัจจุบันแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้กลับไปบ่อยนักจากการที่เข้ามาอยู่ในบ้านเณรนะครับแต่ครั้งนี้โดยเฉพาะปีนี้พอได้บวชเป็นสังฆานุกรแล้วได้มีโอกาสรับเชิญไปร่วมงานฉลองต่างๆของวัดและเป็นพิเศษโอกาสเนี้ย50 ปีของคณะธรรมทูตปีเมที่เข้ามาในประเทศไทยคุณพ่อเจ้าอาวาสก็ได้ เทียบเชิญผมกลับไปร่วมฉลองในโอกาสนี้ก็ยังคงบรรยากาศความผูกพันนึกถึงความอบอุ่นความเป็นกันเองของทั้งสัตบุรุษและก็คุณพ่อตั้งแต่สมัยนั้นจนถึงเวลานี้หลายท่านก็ยังคุ้นเคยกันแต่ก็ให้การต้อนรับเสมอ แม้กระทั่งคุณพ่อใน ช่วงนี้นะครับอาจจะมีหลายท่านที่เพิ่งเข้ามาประจำใหม่แต่ก็ให้การต้อนรับผมอย่างดีมาก จากตอนที่ผมเพิ่งรับขั้นผู้อ่านพระคัมภีร์นะครับคุณพ่อเจ้าวัดคุณพ่อคลาวดิโอคุณพ่อมัสซิโมเนี่ยเพิ่งเข้ามาก็ติดต่อผ่านคุณครูคำสอนที่คุ้นเคยกับผมเนี่ยบอกว่าคุณพ่ออยากจะรู้จักเพราะว่าเห็นว่ามีลูกวัดเป็นเณรเนาะก็คุณพ่อก็มาร่วมงานแล้วก็มาแสดงความยินดีด้วยตั้งแต่ขั้นผู้อ่านพระคัมภีร์ขั้นผู้ช่วยพิธีกรรมจนกระทั่งขั้นบวชสังฆานุกรเนี่ยคุณพ่อก็ให้เกียรติมาสวมดันมาติกาให้ผมมันเป็นความอบอุ่นความประทับใจที่มีต่อ คุณพ่อของคณะธรรมทูตปีเม รวมไปถึงสัตบุรุษของวัดแห่งนี้ ก็เลยขอโอกาสร่วมแสดงความยินดีกับคณะธรรมทูตปีเม โอกาสครบ 50 ปีที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยด้วยครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของการฉลอง 50 ปีคณะธรรมทูตปีเมที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์คลิปนี้และทุกคลิปของคริสออนทัวร์รวมไปถึงคอนเทนต์ดีๆของคริสสร้างสรรค์ด้วยกันนะครับ วันนี้ผมพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ